สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง สวยเนาะ สวยวันอังคารพี่น้องสวยละเด้นี่ มื้อนี้กะ อากาศหนาวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งสิบโมงแล้วบ่มีแดดเลยเบิ่ง ท้องฟ้า ท้องฟ้ามีแต่เมฆอะโลดพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิมาตากผ้าได้มื้อนี้ตากผ้าแล้วข้อยจะไปขี่อัน ข้อยสิไปปั่นจักรยานออกกำลังกายจักคราวหนึ่งพี่น้องไปถ่ายบรรยากาศ ช่วงหน้าสปริงให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวข่อยตากผ้ากัน ไปก็มาถ่ายดอกไม้ให้เบิ่งก่อนแหน่พี่น้อง ดอกอันนี้ daffodil มันใกล้สิอันนั้นแล้วพี่น้องมันใกล้สิวายล่ะ ปีนี้ดอกไม้เขาบ่หลายปานใดเด้พี่น้อง ดอกไม้บ่หลายพามาเบิ่งดอกอันนี้ ดอกอันนี้งามงามเด้พี่น้องเอ้ย ดอกอันนี้สวยมาก แต่ว่ามันหันบานบ่โดน บานคราวเดียวมันก็อัน อันวายนะพี่น้อง กุหลาบกำลังแตก <laughs> ว่าทั้งเหลือกกุหลาบแล้วพี่น้องอันเวลาพ่อน้องเจสสิก้าแล้วมาเฮ็ดสวนอยู่นี่แล้วสูนสูน แล้วสูนให้ข่อยว่าข่อยเอาดอกกุหลาบมาปลูกอยู่นี่ <laughs> บ่มีหม้องปลูกอะนะเอาล่ะพี่น้องเดี๋ยวไปขี่จักรยานปั่นจักรยานกัน ไปขี่จักรยานไปนำถือไปนำมันสิเป็นจั่งใดวะ Morning. Yeah. เป็นขี่ถ่ายถ่ายวิดีโอขี่จักรยานเป็นเทื่อแรกเลยเนี่ย <laughs> คนเห็นเขาจะด่าข่อยบ่ผู้นี้พี่น้อง เอ้อ ไปบ่ไกลเด้มื้อนี้ <coughs> ไปบ่ไกล เฮ้อรถมาแล้วบาดนี้ บรรยากาศ บรรยากาศคนทั่วไปพี่น้องนั่งคุยนำที่นำทางกันจั่งซี้ <coughs> สั่นแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องอดอดสา อดสาอั่น เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเด้นี่ บ้านหลังนี้ข้อยก็มาเบิ่งอยู่เด้อพี่น้องนี่หลังแรกนี่ เขาขายอยู่สามแสนเก้าหมื่นห้าพันแต่ข้อยบ่ได้ซื้อเพราะว่าอั่น <coughs> บ้านข้อยขายบ่ได้นะข้อยก็เลยบ่ได้ซื้อ <coughs> ลมลมอันนี้มื้อนี้ หนาว <laughs> ทั้งลมทั้งหนาว บรรยากาศพี่น้อง ข้างๆก็เป็นฟาร์มปกติเขาสิปล่อยงัวมาแต่วันนี้เขาบ่ได้ปล่อย ขี่จักรยานคันโก้แล้วไป ลมก็พอลม ทางผ่านนี่ก็เป็นอัน ฟาร์มนะพี่น้องเอ้ย ฟาร์มเยอะแยะไปหมดทางนี้ก็ฟาร์ม บ้านคนก็มีประปรายพี่น้องแถวนี้ <coughs> เพราะทางนี้มันเป็นถนนฟาร์มเนาะ ไปถึงหม้องหนึ่งมันสิเป็นถนนแคบๆรถคันเดียวผ่านขี่ผ่านจั่งซี้นะ แถวนี้เขาสิปลูกข้าวสาลีพี่น้อง ข้าวสาลีข้าวสาลีเอาไปเฮ็ดขนมปัง เอาไปเฮ็ดแป้งนะพี่น้อง เอาไปเฮ็ดซีเรียลเนาะ ขี่ไปฮอดนี่ก็พอแล้วพี่น้องก็สิกลับ <laughs> พอแล้วเจอสิกาแล้วว่าขี่ไปครึ่งทางก็พอแล้วว่ะ อ้า ทางนี้ก็เป็น ข้าวสาลีเบิดพี่น้องแถวนี้ปีนี้เขาปลูกข้าวสาลี ลางเทื่อเขาก็ปลูกเป็นอันข้าวโพดพี่น้องเขาสิปลูกหมุนเวียนเดะอยู่นี่ หมุนเวียนคันหนาวก็หนาวว่าซั้นคันร้อนก็จนว่าแดนดินแตกเขิบเบิดเดะ จนว่าดินแตกเขิบเบิดก็ยังว่า พี่น้องมาจอดหม้องนี้ จอดเบิ่งวิวอยู่นี่พี่น้อง โอ้ย เออ พี่น้อง รถก็มาเพราะรถ ข้าวสาลี บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเขา พี่น้องก็ทั้งไปทั้งพุ่นก็สิแม่นเบิด รถมานำก้นข้อย รถก็ขี่บ่ค่อยเด้พี่น้องแบบไวขี่แบบไวเบิ่งพี่น้องท้องฟ้าบ่มีฮอดแดดอันจั่งซี้เดะเป็นจั่งซี้ล่ะมื้อวานก็เป็นจั่งซี้มื้ออื่นมื้ออื่นก็บ่ก็แดดอยู่พี่น้องก็แดดอยู่ก็สิตกก็สิครึ้มจั่งซี้ล่ะพี่น้องบรรยากาศหาแดดยากอะนะแดดยากแรง โอ้ยก็ยังว่า <coughs> หลบพี่ก่อนรถก็ทางนี่ก็เที่ยวรถเที่ยวหลายอยู่เดะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นทางแบบว่าทางลัดอะนะทางลัดจากหมู่บ้านหนึ่งไปอีกหมู่บ้านหนึ่งซี้นะ <coughs> เสียงก็ก็สิแหบเบิดแล้วโลดพอน้องเจสสิก้าเลาบ่สำบายเลา <laughs> เลาก็เลยขี่ผู้เดียวปกติแล้วสิมานำกันน่ะนะแล้วพี่น้องช่วงนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องอันเจสสิก้าก็สิมาเดือนหน้าปิดเทอมสองอาทิตย์เธอว่าเพราะว่าอั่นอันมหาลัยมันปิดเทอมบ่คือกันกับเด็กน้อยนั่นนะพี่น้องแต่ว่าเจสสิก้างานหลายแรงพี่น้องงานหลายแบบว่าอั่นอิหยังล่ะ <coughs> งานเขาอั่นครูสั่งอะนะพี่น้องปกติแล้วก็เข้าเรียนอาทิตย์บ่จักมื้อดอกแต่ว่าเฮ็ดงานหลายแรงอะนะเฮ็ดจนดึกจนดื่นลางเทื่อก็สิจบปีหนึ่งพอดีปีนี้เดือนอั่นอันเนี้ยล่ะอั่นกันยาก็สิขึ้นปีสองเร็วคือกันเนาะเวลานี่ก็ผ่านไปผ่านไปแต่ละมื้อแต่ละวันเสียงก็คือแหบคักแท้พี่น้องเอาล่ะคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องข้อยคิดฮอดท่านผู้ชมข้อยก็เลยมาถ่ายบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาสู่เบิ่งพอได้หายคิดถึงพี่น้องซ้ำได้ไปอั่นซื้อของอันวันอังคารนี่เป็นมื้อหยุดของข้อยเนาะก็ว่าหยุดก็บ่แม่นหยุดดอกเพราะน้องเจสสิก้าเลาก็สิอั่นตัดหญ้าทำความสะอาดบ้านอิหยังจั่งซี้นะพี่น้องแม่นบ่ได้ทุ่งนาบ่ได้นี่พี่น้องออกจากหมู่บ้านมาหน่อยหนึ่งก็ทางหันหน้าหันก็เป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วก็อั่นวันพุธข้อยก็สิไปอั่น Troxy Car Boot Sale เนาะก็ได้หยังก็สิมาให้เบิ่งดอกพี่น้องสิโชคดีอีกบ่วะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามันฝนตกพี่น้องบัดนี้ก็วันพุธเดือนหน้าก็สิไปไปยอร์กเด้อพี่น้องเดือนหน้านี่โอ้ข้อยถ้าท่ายอร์กว่าซั้นเนาะยอร์กมันมีของแบบว่าอั่นของให้เราซื้ออะนะของให้เราซื้อแบบพวกข้อยซื้อเนาะเป็นพวก antique เป็นพวกของเก่าของหยังจั่งซี้นะอยู่นี่มันก็มีอยู่แต่ว่ามันเป็นมีแบบว่าอั่นเขาเอิ้นว่าหยังล่ะเป็นอั่นแบบว่าอิหยังล่ะของของชาวบ้านชาวบ้านแรงนะบ่มีของ antique นะพี่น้องอยู่นี่อะคนอยู่นี่อะคันแม่นขี่รถไกลไกลไกลไปไกลมาจั่งซี้เขาก็ทักทายกันดีอยู่เดะพี่น้อง <laughs> บ่ทนสิยิ้มบ่ทนสิทักทายเนาะเอาล่ะคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องมาทักทายพอหายคิดถึงเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆสิมาเว้าสู่ฟังเนาะข้อยสิขี่กลับแล้วเดะนี่พี่น้องเอาแค่นี้ล่ะมื้อนี้ก็ว่าสิเมือแล้วเดะพี่น้อง <laughs> ก็เลยเปลี่ยนใจว่าโอ้มื้อนี้มันก็บ่หนาวแรงปานใดนะพี่น้องแล้วก็ แล้วก็อันเขาก็เลยเปลี่ยนใจพี่น้องเขาก็เลยเปลี่ยนใจอันมาขี่ต่อมาพี่น้องมองนี้ว่านี่เขาอันไถแล้วเขาก็หว่านยาพี่น้องคิ้วขึ้นน้ำมันการนี่ล่ะพี่น้องตอนนี้คิ้วขึ้นน้ำมันทางนี้เขาก็ไถพี่น้องกองดำๆทางหน้าเฮานั่นก็เป็นขี้ขี้พี่น้องขี้งัวโอ้ขี้งัวขี้หมาเนาะบรรยากาศถ่ายเบิ่งพี่น้องผู้ใดบ่เคยเห็นเนาะไอ้บรรยบรรยากาศโอ้ <laughs> ผ้าถิ่มเขียวซะเนาะเออไปพี่น้องแถวนี้อันเขาก็ปลูกพี่น้องมันยังบ่ได้เกิดบ่รู้ว่าเขาปลูกหยังเดะนี่อาจจะเป็นดอกเลฟซีดหรือว่าเขาก็บ่แน่ใจเด้อพี่น้องแถวนี้ทางสมองนี่ก็สิเป็นทุ่งนาพี่น้องอันวิวทุ่งนาเนาะวิวทุ่งไร่ทุ่งนา <coughs> ลมวอยๆอยู่เด้มีเสียงลมบ่หนาวเป็นตาหน่ายอันนี้คือสิเป็นคลองพี่น้องแต่ละไร่แต่แต่ไร่นี่ไร่นานี่เขาก็สิมีคลองแบบนี้ล่ะคลองชลประทานเนาะบรรยากาศพี่น้องเอ้ยมันจะเป็นคลองจะเป็นคลองอลอดอลอดไปอยู่ในพี่น้องแต่ละหม้องแต่ละหม้องเขาก็สิมีคลองปล่อยน้ำมาก็สิข้อยก็สิจอดคลิปไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปในหมู่บ้านรถมันสิหลายรถมันสิหลายมันสิอันตรายเนาะถ่ายคลิปมือเดียวเนาะก็สิขึ้นไปหันก็สิเป็นสเตอร์เติร์นบายสโตไปทางพีก็สิเป็นอันสโตเนาะพี่น้องหมู่บ้านสโตก็อยู่บ่ไกลกันดอกพี่น้องประมาณโลนึงโลหยังสิเนาะคลิปนี้ก็สิซ้ำนี่อีหลีเนาะพี่น้องเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆสิมาเว้าสู่ฟังนะคะเนาะสวัสดีค่ะ